ขายมัทฉะราคาแรงยังไงให้คนควักเงินจ่ายได้ นี่คือกลยุทธ์แบบ emotional marketing ที่ถูกจริตคนไทยสุดๆ และนี่คือ Marketing หนึ่งร้อยหนึ่ง การตลาดใกล้ตัว The Series เคยได้ยินไหมว่าถ้าขายของไม่ได้ให้ลดราคา นี่เป็นกลยุทธ์แบบ competitive pricing ที่ประสบความสำเร็จมาก แต่กลับไม่ work แล้วในยุคนี้ เพราะเมื่อทุกแบรนด์ใช้วิธีเดียวกัน ของก็กลายเป็นของทั่วไปที่ไม่มีความแตกต่าง ที่ลูกค้าซื้อเพราะคุ้มไม่ได้ซื้อเพราะชอบ emotional marketing เลยเข้ามามีบทบาทในสมการนี้ทันที ซึ่งหัวใจของ strategy นี้คือการทำให้คนรู้สึกอะไรบางอย่างมากกว่าการใช้ตรรกะและ logic พูดง่ายๆก็คือ emotional marketing จะ work ก็ต่อเมื่อคุณทำให้คนซื้อของเพราะอยากได้ ไม่ได้ซื้อเพราะจำเป็นต้องซื้อ และยิ่งถ้าคุณใช้ emotional marketing เก่ง คุณจะเป็นผู้ถูกเลือกมากกว่าอีก สอง ร้านที่ขายของเหมือนกับคุณ ตลาดมัทฉะเป็นเคสหนึ่งที่น่าสนใจมาก แรก ๆ มาคนยังไม่กล้าซื้อเพราะว่าราคาค่อนข้างแรงแต่สังเกตไหมว่าพอหลาย ๆ ร้านเนี่ยเริ่มเติม story ให้กับมัทฉะมีbackground ทั้งต้นกำเนิดกรรมวิธีการผลิตจนไปถึงวิธีการเก็บเกี่ยวทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้กินของที่น้อยคนจะได้กินนะแล้วคุณก็จะรู้สึกพิเศษขึ้นมาทันที รวมถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการ present การดีไซน์ packaging ก็มีส่วนสำคัญในการตลาดแบบ emotional เช่นกัน ลองนึกภาพตามง่าย ๆ ว่ามีมัทฉะอยู่ สอง ร้านเปิดใกล้กัน ร้านซ้ายขายว่า
เราเป็นมัทฉะเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
กับอีกร้านที่ขายว่า
เราเป็นร้านมัทฉะจากไร่เก่าแก่ในเกียวโต ปลูกด้วยมือมาร่วมกว่าร่วมกว่า หนึ่งร้อย ปี พิถีพิถันบดด้วยดินแบบช้าๆ เพื่อให้ได้กลิ่นและรสแท้ของใบชา
ถามว่าถ้าราคาพอๆกันเนี่ยควรจะซื้อร้านไหน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ emotional marketing ทำยังไงให้คนซื้อรู้สึกมากที่สุด ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครเป็นสายมัทฉะบ้าง เคยลองกินแบรนด์ไหนแล้วรู้สึกประทับใจ ลองมาป้ายยาหน่อย